แม่มดน้อย 17 กันยายน 2568 ข่าวแรกนะคะผู้ถือหุ้น ECF ไฟเขียวทุกวาระ คล่องตัวแล้วสำหรับ ECF เมื่อผู้ถือหุ้น ยกมือไฟเขียวผ่านทุกวาระ ตามที่คณะกรรมการบริษัทอนุมัติ รายละเอียดดูได้ในเว็บไซต์สำหรับธุรกิจ ECF เดินหน้าตามแผน ข่าวต่อไปเชาพาธุรกิจสู่ความยั่งยืนอย่างต่อเนื่อง เชาได้รับใบรับรองฉลากคาร์บอนฟุตพรินท์ของผลิตภัณฑ์เศรษฐกิจหมุนเวียน และคาร์บอนฟุตพรินท์ของผลิตภัณฑ์ จากองค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจก องค์การมหาชน หรือ อบก.ประจำปี 2568 เพิ่มเติมจำนวน 6 ผลิตภัณฑ์ เสริมทัพความแข็งแกร่ง พร้อมยกระดับการแข่งขันในตลาดเหล็ก พาธุรกิจเดินหน้าสู่ความยั่งยืนอย่างต่อเนื่อง ข่าวต่อไปไพโอเนียร์ มอเตอร์ ส่งซิกโค้งสุดท้ายธุรกิจโตต่อ ไพโอเนียร์ มอเตอร์ หรือ ไพโม่ ส่งซิกผลงานโค้งสุดท้ายปี 68 ธุรกิจยังคงมีแนวโน้มเติบโตต่อเนื่อง โดยมีลูกค้าต่างประเทศหลักๆ ได้แก่ สหรัฐอเมริกา ออสเตรเลีย ยุโรป และตะวันออกกลาง พร้อมติดตามสถานการณ์ ความเสี่ยงต่างๆ เพื่อหาแนวทางการรับมือและลดผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต โปรดติดตามข่าวสารหุ้นได้ที่ HOONINSIDE.com